เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงานเท นี่ครับลองก้นหลุมเนาะ เดี๋ยวปูนแห้งนะครับพรุ่งนี้เราค่อยมายกนะฮะ วันนี้ก็น่าจะได้แค่นี้แหละนะครับขุดหลุมแล้วก็เทปูน ก็ยังไม่มืดนะครับยังเลิกแต่วันอยู่นะครับวันนี้ นู่นพระอาทิตย์ก็ยังอยู่ กระผม จะกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็ทีมงานก็แยกย้ายกันแล้ว กลับบ้าน รับงาน ทุกอย่างนะครับ ทำทุกสิ่งทำทุกอย่าง จัดไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ ระหว่างการเดินทางหรือว่าที่บ้านเนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ครับ ผมออกมาจากที่ทำงานแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านเนาะ ไว้เจอกัน ยังปลายทางนะครับ ครับอย่างเร็วมาถึงบ้านแล้วนะฮะทุกท่าน
ตรงนี้
อุ๊ย
แล้วมันเกาะ
อะไรกัน
หนูร้องไห้แค่อย่างนี้แล้วหนูก็
อะไรคือร้องไห้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้องไห้อะไร
สวัสดีค่ะ
ทำไม
หนูร้องแค่อย่างนี้แล้วหนูก็หยุด
มันคืออะไรลูก
กอตรงไหนกอตรงนี้
ช่วย
ไม่ใช่
ฮะ
รีเพย์ได้ไหมคือเรื่องอะไร
มันคือเรื่องอะไร
คือ
มันคือเรื่องอะไร
คือเรื่องอะไร สวัสดีครับยังสวัสดีครับยังพี่ผู้
คือเรื่องอะไร
พากันเล่นน้ำนี่เนี่ยดำนาเลนี่แม่นบ่
แมนเล่นน้ำกัน
เล่นน้ำตรงไหน
เล่นน้ำบ้านติ เล่น 3 ชั่วโมง
เล่นอยู่นี่
อยู่ในน้ำ 3
เล่น
นี่
ชั่วโมง
เล่นตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเล่นนู่น
เล่นตรงนี้ก่อน
นั่นน่ะเหมือนจะเป็นไข้แล้วนั่นน่ะเล่นน้ำตากแดดนั่นน่ะ
เล่นตรงนี้แล้วไปตรงนู้นไปตรงนู้นแล้วก็ไปทางนี้
อ่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ตรงนี้
เล่นไปแล้วกันมันเกิดอะไรขึ้น
ตรงนี้อะ
ก็คือ
เออตานพอเถอะ
ทำงาน
หลังจากเล่นน้ำแล้วเกิดอะไรขึ้น
หลังจากเล่นน้ำเกิดขึ้น
เออ
หลังจากที่ไปเล่นน้ำตรงนู้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไร
ปิงเกาะหนูหนึ่งครั้งหนูร้องไห้แค่อย่างนี้แล้วหนูก็หยุด
เลอะ ร้องไห้งื้อเลยเหรอ
อืม
แล้วน้องล่ะ
หนูพยายามจับมันออกโคตรลื่นอ่ะ
แล้วออกไหม
กอตรงไหน
แล้วใครเอาออกให้
หนูออกเองหนูใช้ไม้เขี่ยเขี่ยออก
เราทำไง เกลียร์ออกเลยเหรอปิงกอขา
หนูกระทืบเลย
<laughs>
แล้วพี่บูได้กอตรงไหน
หนูโดนปิงดูดสองตัวเกาะขาตัวหนึ่ง
ต่อขาตัวหนึ่ง
โดนปิงดูดสามตัว
โอ้โห
แค่เกาะตัวหนึ่งนี่ยังมีรอยอยู่เลยนี่ นี่ยังมีรอยอยู่เลยนี่โดนดูดสามตัวแต่มันเกาะ
โดนกันกี่คนนี่
สามเอ้ยสามคนโดน
ใครอีกคนหนึ่ง
แล้วซิงชิงน้องโดนตรงไหนน้อง
น้อง
โดนเหมือนหนู
โดนตรงนี้ตรงเข่าตรงเข่า
โดนตรงแผลมัน
เอาเหรอ
เหรอ
มันร้อง แบบนี้แหละ
เหรอ
หนูเลยคิดว่าอะไร
เออพ่องูเห่าที่พ่อบอกเจอแล้ว
ใครเจอ
พ่อมาติ
เหรอ
มันนอนอยู่ข้างควาย
ข้างควายตรงไหน
ควายอยู่ในนามาติ
โอ้ยงูคนละตัวกันงูตั้งเยอะตั้งแยะลูกไม่ใช่ตัวเดียวกันหรอก
ใช่ไหมติ เอ้าพ่อบอกว่าสีฟางสีฟางเหมือนกัน
เอองูเหมือนกันสิ <laughs> จะรู้ได้ไงว่าสีตัวเดียวกันเอาแล้วเล่าต่อเราต่อกำลังมันเลยเอาแล้ว น้องเป็นไงอ่ะร้องไห้แล้วทำไง
ปิงมันเกาะไม่แน่นอีชัดทำ
เออ
ร้องเลย
แล้วทำไงอ่ะน้องแล้วน้องทำน้องร้องไห้เลยเหรอ แล้วใครช่วยน้องล่ะทีนี้
ฉันนี่
เหรอพี่บู้เหรอ
หนูจับปิงโยนขึ้นแล้วก็เอาค้อนปอนทุบ ทุบ
เออ
เป็นการ์ตูนแล้ว
อยู่
เละเลย
เป็นการ์ตูน
ปิ้งเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
กินเยอะ
ปิ งห้าตัว
แล้วยังพากันไปเล่นเนาะ
เอามาสนุกเนาะทำไงอ่ะ
เอองั้นก็ไม่เป็นไร
ปิงก็ปิงอ่ะมาสนุกเนาะ
เหรอ
ปิงเกาะจับออก
ปิงเกาะก็จับออกแต่เล่นน้ำสนุกกว่า
ใช่ ใช่
ก็ตอนแรกเขาลอกคลองเก็บคลองนี่บริเวณบ้าน
โอ้โห อือ
เสร็จจากนี้แล้วก็ไปเล่นน้ำทางนู้น
เดี๋ยวจะ อ๋อเอออ่ะพูดต่อ
ล้างตัว
อือ
ในหน้าตัวรถเสร็จก็ไปนู้น แล้วพ่อจะไปดูไหมงูอ่ะยังอยู่นะ
อืม ไม่
งูยังอยู่นะ
เขาจับได้แล้วเหรอ
ใช่จับได้แล้ว
หัวออก
โอเคช่างเขาเถอะโอเค
อ่า
ตัดหัวออกเพราะมีพิษ
ไปงั้นก็มาถึงบ้านแล้วนะครับทุกท่าน เลิกการเลิกงานแล้วก็มา มีเหตุการณ์ระทึกตื่นเต้นรับ แหมเล่ากันแบบสนุกสนานกันเลยทีเดียวเชียว
ปิงดูด
ยังเลย
นะเป็นไงเล่นน้ำ
ปิดยัง
เป็ดอย่างกับไม้ซาว
อืม
และนี่ก็เดี๋ยว
ไม่สอบของที่
ค่อยจะ
เอ้ยเซียนตำ
ย้ายรถไถ
ใช่
แล้วก็ค่อยว่ากัน
อืม
แม่ทาอันน่ะแซมบักเนาะ
ใช่ไหม โอ้ยแล้วไปโดนอะไรเนี่ยตุ่มอะไรนี่
อะไรเนี่ย
ยุง
ยุงเมื่อคืน
ฮะ
อ๋อ
ยุงเมื่อคืน
กี่ตุ่มนี่
นี่แล้วก็ตรงนี้
10 ตุ่ม
แล้วก็
ไปโดนตรงไหนน่ะ
ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
10 ตุ่มนู่นน่ะ
10 ตุ่ม
ไปโดนตรงไหน
นอนนอนอยู่
แล้วก็ไม่กางมุ้ง
นอนแล้วแบบ
เดี๋ยวตุ่มเมื่อคืนทำไมมันเพิ่งมาผุดอีกแล้วนี่เกาอีกเหรอ
เหรอ อืม
เออหนูเก่า ตอนอันนั้นเหรอ
เอาแล้วก็คือ
บูทำเหมือนโมจังเลยอ่ะ
หายาทาโอ
อย่าเกา
้ มีแต่แนวเนาะ
อย่าเกา ยิ่งเกา
อ่ะเธอ
ทำเหมือนโมจังอ่ะยิ่งเกายิ่งใหญ่
เดี๋ยว อะไรกันอีกละพันกันอีกแล้วงงแล้วงง
อายกเชนนะ
ในนั้นมีข้าวต้มไม่รู้เสียหรือยังนะถ้าเสียก็เอาละลืม
โอเค
นะก็ถึงบ้านถึงช่องเลยนะฮะทุกท่าน เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจอะไรกันนะฮะยังไงก็ มาเจอเรื่องเล่า ตื่นเต้น <laughs> เรื่องเล่าตื่นเต้นไปเล่นน้ำเจอปลิง โดนดูดกันคนละจึกสองจึกนะฮะ พี่บูพี่ตันแล้วก็น้อง ข้างล่างอีกคนหนึ่งนะครับ ทำไปเล่นไป ตอนนี้ที่บ่อเรา กำลังไล่ระบบน้ำออกนะจะจัดการเรื่องระบบน้ำใหม่นะครับ เฮ้ยปลาหรือเปล่านะ เฮ้ยปลาปลาปลา ปลานะเนี่ย ฝุ่นเริ่มมาแล้ว ต้องหาที่แบบปั๊มน้ำปลาช่อนมานี่ ไม่ใช่เนี่ยใบไม้เนาะโถ นึกว่าปลาช่อน ดูหน้าแล้งมาแล้วฝุ่นเริ่มมาแล้วแถวบ้านผม ต้องหาอะไรมารดแล้ว โอเค งั้น เข้าบ้านเข้าช่องก่อน ถึงบ้านแล้วนะฮะ
อะไรเนี่ย ข้าวต้มอีกแบบหนึ่ง
เอาข้าวต้มมาพักผ่อนพักแดดก่อน
ใส่
พักผ่อนสักนิดหนึ่ง
น้ำตาล
ลุยก่อนค่อยว่ากัน
โอ้ยแต่เลย พ่อ
ครับ
หนูจับปิง จุ๊บมันทีนึงปิงเกาะปาก
แต่ปั๊มไม่ตก
ปิงเกาะปากลูกเลย
นะ โอ้ยเสื้อผ้าเปื้อนมากเลยโอ้ เดี๋ยวทำงานก่อนค่อยไปอาบน้ำทีเดียว อร่อยไหมชิมดู ถ้ามันเป็นยางๆไม่ต้องกินนะลูก
คือ
พ่อซื้อแต่เช้าแล้ว
แข็งจัง
นี่ได้เนี่ย
ได้อยู่
จักไม่รู้
มันแข็ง
ชิมดูดิ
เส้นบ้านแม่หายไปไหน
เออชิมดูก่อนนะ ท้องทรงท้องเสียเด้
ซื้อแต่เมื่อเช้าแล้ว ว้าว
เออ ว่าไหนดู แกะดูใกล้ๆดิ
แกะยังไม่ได้
เนี่ยพ่อ
มาพ่อกินดูก่อน
ติดมือด้วย
ต้องซีมด้วยนะ
โอ้มัน
มันเน่า
ไม่เน่าหรอก มันเหนียว
พอหนูเล่นน้ำปุ๊บหนูได้แผลมาเลย
ได้
เล่นน้ำปุ๊บได้แผลมาเลย
เป็นน้ำได้แผลเหรอ เอาชิมให้ดู
พ่อตอนหนูโดดน้ำอ่ะสูงมากเลยนะ
หนูโดดตรงที่พ่อมาติโดดอ่ะ หนูโดดแบบไปไกลๆเลย
ของตาลเหมือนไม่กินอ่ะ
จืดจัง จืด
ใส่น้ำตาลสิ
ไปดูเลยพ่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน พ่อปิดละ
ฉันบักหาย
จำบักหายแล้ว อร่อยไหมสวัสดีครับเดี๋ยว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ